สวัสดีครับอยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับสวัสดี เพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันหนึ่งคลิปครับคลิปนี้เรามาลงลูกรังอีกแล้วครับงานลาดยาง โอ้ดูซีรีส์500คันนี้ครับ หล่อจริงหล่อจริง ครับหล่อมากครับนี่ เรามาลงลูกรังครับตรงนี้ สิงห์ไฮเทค นี่กลับรถแบบอย่างนี้เลยเนาะครับ กลับรถโหดแท้นี่ ปึ๊บ อ๋อ เอ๊ะรถเล็กกลับรถง่ายอย่างนี้นี่เองครับนี่ รถเล็กกลับรถง่ายอย่างนี้นี่เอง ไม่มีปัญหา นี่ฝนตกเมื่อวานครับนี่ดู ฝนตกเมื่อวาน น้ำขังเลย เอาสายเข้าครับรับสายแป๊บหนึ่ง นี่ ดูหกล้อคันเล็กๆครับกลับรถง่ายมากครับนี่ กลับรถง่ายมากเลยปึ๊บรอบเดียว สิงห์ไฮเทคสีม่วงนี่ถอยมาแล้วครับ สิงห์ไฮเทคสีม่วง ตีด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  อ๋อ โอ้ท่อเลด ปังเงา ผ่านไปอีกหนึ่ง ไปแล้วครับผ่านไปอีกหนึ่ง โอ้ใส่เกียร์ทำไมดังกรึกเอามาต่อกับเจ้าซีรีส์สีแดง ดูเขากลับรถครับนี่ปึ๊บโอ้ง่ายๆเนาะ รถเล็กก็อย่างนี้ครับง่ายดีนี่ถ้ามา10 ล้อนี่หาที่กลับรถยากครับนี่แบบนี้ นี่ ใส่มาเต็มกล่องครับอัดมาเต็มที่ ลูกรังสวยๆ ถอยมา ถอยมา เรารอโบกอยู่ เลยมาเลย อ๋อ เตือนเมียนตัวเด้อ ขีดซันเด้อ มา ไป ผ่านไปอีกหนึ่งครับ ซีรีส์สีแดง นี่ ซีรีส์สีแดง คิวต่อไป เขมรเซเว่น นี่ นี่ดูเขากลับรถเด้อ ฟืบ มาเหมือนไม่เบรกเลย เขมรเซเว่นนี่ เอา เพื่อนๆ FC รู้ไหมว่าเขาพูดว่าอะไร เสียงอะไรเนี่ย เวลาเขาถอยเนี่ย เดี๋ยวผมจะถามเขมรเซเว่นดูว่าเสียงเขาพูดว่าอะไร ตกใจหมด อันนี้มันเสียงเขาพูดว่าอะไรนี่
ฮะ
เขาพูดว่าอะไร เสียงอะไร
ถอยนะจ๊ะ ถอยนะจ๊ะ
โอ้ ถอยนะจ๊ะ <laughs> ยีนี่ตาเคลียนซีสเนกเลย <laughs> ถอยนะจ๊ะ ถอยนะจ๊ะ เขมรเซเว่นเขาบอกครับ ได้ยินแต่เคลียนซีสเนกเลยอะ เคลียนซีสเนกเลยครับ เอ๊ะ ใช่บ่ <laughs> ใช่บ่ ใช่บ่ ได้ยินแต่เคลียนซีสเนกได้แหละ นี่ เขมรเซเว่น รอตั๋วก่อน เอ๊ะ เทอันเดียวทำไมเอาเยอะแท้ <laughs> สามช่าหน่อย สามช่าหน่อย โอ้ แน่นอน อีกเคลียร์ โอ้ หูอื้อหมดแล้ว เอา ไปแล้วครับ เขมรเซเว่น นี่ มาครับ รถหล่อ รถหล่อ นี่ รถหล่อ นี่ดูเขากลับรถ ปึ๊บ เอาถอย นี่ สุดจัดครับคันนี้สุดจัด ดูท่อครับ ออกท่อไหนนี่ กระจกดูบานไหนครับนี่ ไฟ พระเอกเมืองช้าง อีสานใต้ดำแต่ง ดินด่วนดีเซล นี่ สุดครับสุด พวกกันรู้ๆกันอยู่ครับ นี่ ไปครับอีกหนึ่งคัน เอาคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ